สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็จะปล่อยตัวเด่นสูตรร้อยมาลัยให้พี่น้องที่ได้พิจารณาเบิ่ง ก่อนครับพี่น้องครับผมครับงวดว่างหันก็ถือว่า มาครับพี่น้องเนาะครับ ได้3ได้6ได้5ครับผม เข้าที่6เด้อครับพี่น้อง เข้าที่6ครับงวดนี้สูตรร้อยมาลัยลงล่างครับผม สูตรร้อยมาลัยลงล่างครับถือว่าเดินดีนะครับพี่น้องนะช่วงนี้ครับผมต้องมีให้เห็นครับผมสูตรร้อยมาลัยส่วนมากก็ น้อยครั้งครับผมที่จะไปหลักร้อย โดย ส่วนมากจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยไม่บนก็ล่างครับผมครับ ซึ่งงวดว่างหันก็ ถือว่ามา6ครับผมครับในคลิปนี้ก็มีเลขที่ไม่น่าลงทุนของพอบางพี่ครับผมเดี๋ยวปล่อยให้พี่น้องซี่ได้เบิ่งต่องวดกันเลยครับพี่น้องเนาะเพื่อจะได้พิจารณาครับผมครับงวดว่างหันเพิ่นกับดับ02ไว้ครับผมไม่ มาด้วยกันกับบ่มาอีหลีครับผมครับถือว่าเลข คู่เดียวนี่ก็เอาไว้ เป็นที่ว่าไม่ลงทุนนะครับพี่น้องเนาะห้ามซื้อกับว่าใดครับผมเลขพ่อบางพีครับพี่น้องหลายท่านก็มีโทรมาถามก็มีครับผมไล่กับมาก็มีครับ เอาคลิปนี้ก็เลยให้พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับผมกับเลข ไม่น่าลงทุนของพ่อบางพีครับ แล้วก็เลขเด่นสูตร ร้อยมาลัย9มาเชียร์เนี่ยแหละครับผมเอาไว้พิจารณาเบิ่งครับเลขเด่น3ตัวตั้งแต่ก็กอดข้อกันมากครับผมครับ เอาในคลิปนี้ครับผมก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบางพี่ครับผมแล้วก็ ขอบพระคุณ สูตร ร้อยมาลัยครับผมก็ได้มาจากแม่บางบัวทองนะครับพี่น้องเนาะครับผมที่เพิ่นสอนสูตรให้ครับ ไป รับชมรับฟังน้ำกันเลยครับพี่น้องสูตรร้อยมาลัยและเลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับมาเบิ่งน้ำกันครับ นี่คืองวดวักหันครับผมสูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์ครับผมพี่น้องที่หลายท่านก็เป็นที่ทราบกันดีครับ ได้365ครับพี่น้องเนาะได้365ครับงวดวักหันบ่ได้ประกบคู่ให้เด้อครับผมบ่ได้ประกบคู่ให้ ครับแต่ว่า กับพ่อฉีดเล่งๆเห็นแหละครับพี่น้องเนาะก็คือ เอาเลขอยู่ในเกามาเชียร์เนี่ยแหละครับผมมาประกบ อย่างเช่นงวดว่างหันครับผมเบิ่งดีๆก็ได้ครับพี่น้อง ครับ นี่คือเป็นอีกชุดหนึ่งที่ว่าดึงมาจากในนี่นะครับผม ได้เลขเด่นขึ้นกัน ว่างหันได้2 3 4ครับผมนี่ลงคลิปได้ครับพี่น้อง ลงคลิปเหมือนกันนี่ครับผม สูตรร้อยมาลัยเอามาจากนี่แหละครับพี่น้อง ได้4ที่ได้6ครับผม เป็นไปได้บ่ครับผมงวดนี้ จะมาอีกคือเก่าบ่เดี๋ยวเก่ามาเชียร์ จะเฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่งเด้อครับผมแบบนี้เลยครับ เพราะว่างวดบ่หัน บ่ได้เอามาประกบ2 3 4ครับผม นี่ก็เป็นอีกสูตรประกบหนึ่งครับผมครับที่ว่า เดินดีเก่ามาเชียร์ก็เลยเอามาประกบกับ2 3 4เข้าที่1 4ครับผม บ่ได้เอามาประกบกับ3 6 5ครับ เดี๋ยวงวดนี้สิเฮ็ดให้เป็น2 step ครับผมคือ step ที่ว่า เป็นสูตรประกบตั้งหากแล้วก็มาเอามาประกบ ระหว่าง สูตรเด่นเก่ามาเชียร์ สูตรที่ลงประจำแล้วก็สูตรใหม่นี่ครับผม อาจสิมาได้เลขไม่บนก็ล่างอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อเด้อครับผม บ่งงเนาะครับพี่น้องเนาะครับก็คือเริ่มต้นจากสูตรลอยมาไล่ครับผมในคลิปนี้ ครับคลิปหน้าเจอกัน กับตัวเด่นอีกชุดหนึ่งที่ดึงมาจากนี่แหละครับผม ที่ว่าแมน365ครับพี่น้องเนาะครับที่จะเป็น2 3 4นี่จะเป็นตัวใด ครับ เอา คลิปนี้มาเบิ่งที่สูตรเด่นอมตะ จากสูตรลอยมาไล่ก่อนครับผม ได้419แล้วครับผม ก็คือเอาจากแถวที่3คือเก่าครับผม ดึงมาจากแถวที่3เหมือนเดิม ครับ นี่นะครับผม ได้419เด่นบนล่างงวดวันที่16สิงหาคม67สูตรร้อยมาลัยครับพี่น้อง ได้419ก็ลองเอาไปพิจารณาเบื้องก่อนครับพี่น้องครับ419ต่อมาครับผม เลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีครับ ว่างหันกะ0220ห้ามซื้อครับพี่น้องเนาะดับคู่บนล่าง ครับ งวดนี้มาแล้วครับผม77ครับผมดับบนล่าง ไม่มาด้วยกัน ครับ ดับบนล่างไม่มาด้วยกัน นี่แหละครับพี่น้อง สูตรพ่อบางพี ก็ถือว่า เอาอยู่มาต่อเนื่องนะครับผมตั้งแต่นำเสนอมาครับตอนแรกก็มีแม่ FC เพิ่นโทรมาครับผมครับก็เลยเอาให้พี่น้องเบิ่งโดยร่วมกันครับผมเพราะว่าหลายท่านก็ยัง จำได้อยู่ครับผมว่าเพิ่นเอาอยู่แล้วก็เป็นเลขคู่เดียวครับผม สมัยที่พอบางพี่เพิ่น เคยอัดคลิปนำกันครับพี่น้องเนาะครับ เลขไม่มาด้วยกันเด้อครับผม77ถ้าพี่น้องมักก็เอาครับผมเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลคู่เดียวครับ นี่แหละครับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็จะมีเลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพี แล้วก็ เลขร้อยมาลัย9มาเชียร์ครับผมเฮ็ดให้เบิ่งต่องวดเลยครับพี่น้อง เอาเลขเด่นไป ตั้งไว้ก่อนครับผม เดี๋ยว คู่ประกบคู่จิ้นจังคอยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ419บนล่างต้องมีให้เห็นครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ ก็มาเชียร์ได้ ตัวเด่น มาครับผม ชุดประกบนี่เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกัน ครับ นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม ที่เด็ดในงวดนี้ นี่ครับ ที่เด็ดในงวดนี้ครับ ครับมื้อแลงครับพี่น้องเนาะถ้าพอร้องเพิ่นบ่กลับคำครับผมถ้าเพิ่นบ่ยากเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะโทรไปแล้วก็ ถ่ายอัดคลิปก็พอน่าจะเป็นมื้ออื่นครับผมมื้ออื่นเช้า ครับนำเสนอเลขพ่อรองแบบต่องวดครับผมให้พี่น้อง FC ได้ไปพิจารณาเลขตั้งหลักบ่ว่าจะเป็นสูตร1หรือสูตร2ของเพิ่นครับ เอานี่ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข สูตรร้อยมาลัยครับผมเด่นบนล่างครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 67ก็เป็นเลขเด่น 3 ตัวคือ 419 ครับผม 419 ครับ 419 นี่ก็ เอาไว้พิจารณาเบิ่งก่อนได้อครับผมครับอาจจะเป็นบนหรือล่างครับผมเดี๋ยวไปเบิ่ง เลขบนหาลงทุนประกอบพร้อมครับพี่น้องเนาะรวมไปถึงเดี๋ยว เก่ามาเชียร์ก็จะไป ดึงเด่นอีกชุดหนึ่งเพื่อมาเป็นตัวประกบให้พี่น้อง FC ครับผมครับจะได้ ไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 เอาถ่ายคลิปนี้ครับ น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับ ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะมีอีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องว่าหันก็ถือว่า แตก3ตัวพร้อมครับผมพ่อเซียนสุพรรณเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิ มานำเสนอเป็นลำดับ ต่อไปเด้อครับผมอีกหลายๆเซียนครับผมเซียนหนองคายนี่ก็อย่าเผลอนะครับพี่น้องอย่าเผลอครับผมครับรวมไปถึงเลขของพ่อรองครับผมและอีกหลายๆเซียนครับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับ16 สิงหาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ